สองสี่หกห้านี่อะไรอีกแล้วเลขอะไรเนี่ย
มันคือหวย
ไอโดโอ้โห
ว่าแบบอะไร
ไหนอะ
ดูปืนอยู่กับพี่
พี่
ไหนอะ
เอ้ากูได้แต่สโมกมานี่ว่ะปืนพี่ขอ
ไหนอะมันอยู่
ไอโดเดี๋ยวกูตี
ไม่ให้ไม่ให้
ไหนอะ
มือหักเถอะ
ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
ไม่ให้
ไม่มีใครเลยพี่
มันลงช้าบ้าง
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
จริงเหรอ
เดินเอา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 
เอาหมี เอาเลย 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 เอาเลย
โอ้แล้วกูชักร้อยนัด
เจ็บ
เอาก่อนเลย เอาก่อนเลย
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
โอ้ยเฮียนกออก
มาแล้วมาแล้วลูกแจ๋
ตามแล้วตามอยู่ตามอยู่ โคบไกลๆโคบไกล
มันลงครบตี้ไหมเนี่ย มันลงไปครบตี้แปลว่ามันเฉียกไปลงนู่นแปลว่ามันลงเฉียกลงนู่นได้
มีลงบ้านด้วย
ๆอุ้ย ทำไมมัน
พี่ต้องรีบไปเอาดันไปดันไปเอามันนะ
ต้องบินแบบนี้ด้วยไม่เข้าใจ
เอา
เอาเลยเหรอพี่
มึงไม่เก็บ
มันมาแล้วพี่ มันเข้ามาแล้ว
อืม
ลงเก่งเมื่อกี้
เอาเดี๋ยวเมื่อกี้กูมาคนเดียวเหรอเนี่ยถ้ากูตายกูโดนลากเลยนะ
ปืนอยู่ต่อหน้ากูเลย นี่ไง ดียังไงวะ
เลื่อนเอาเลื่อนดิเลื่อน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 ดิเลื่อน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 ไปเลื่อนไป
อืมเฮ้ย พี่ทำอะไรอะไร
ยืนรอเก็บของก็ดิ
ไม่ <laughs> แล้วทำไมไม่ไขปริศนา
เขายิงกัน
ต้นไม้ใหญ่นี่ใช่ป่ะข้างหน้าน่ะ
เขายิงกันลืมลำไอ้นี่แม่งหมุนวิ่งวิ่งรอบหมุนวิ่งรอบหมุนอยู่นั่นแหละ
เจ้ผมวิ่งนะพี่
มามามาเดินคู่เลย
ดูดิ
พี่พูดเกินไปอ่ะ
เลิกต้นไม้แล้ว
หนูก็คูบไกลๆให้อยู่
สวย
หมดยัง
ตัวนึงอยู่ไหนวะ
หมดแล้ว หนูเก็บหมดแล้ว
เก็บหมดแล้วของ
เอ็มเอ็มเอ็มอยู่ตรงนั้นกี่ตัวนะ
หมดแล้วพี่ของมันน่ะหมดแล้วไอเอิงเก็บแล้วพี่ไม่ต้องมาแล้วนะพี่หารถแล้วก็ออกเลย
ไม่ ไม่กูจะเช็คคนไงว่ามันลงกี่คนกี่ตัว
ก็ผมยิงไปสองตัวแล้วมันมันลงมายังอ่ะ เครื่องบินยังไม่มามั้ง
ไอโด ออโดยิงไปตัวหนึ่งมั้ง
ผมยิงสอง
สามตัว
ใช่พี่
ก็อีกตัวหนึ่งต้องห้อยไหนแน่ๆเลย
มันก็ต้องเป็นแปดใช่ไหม เพราะมันต้องเกิดรอบหนึ่ง
มึงไปอยู่กับ
อ้าย
มึงไปอยู่กับไอ้เบอร์สี่เมื่อกี้เลยเอ็มไหม
เหนื่อยวะ พี่
ผมอาจจะให้พี่ไปอยู่กับมัน
เอาจริงๆนะ หนูขอเข้าเตี้ย เป็นล้านรอบไม่เคยอะ
ไม่เคยรับ
ไม่เคยให้เข้า
ขอใครขอใคร
นั่นไง
ขอใคร
นั่นไง
ขอเบียร์
ฮะ
ขอใครขอใคร
มึงไม่ต้องพูดถึงกูไม่ต้องพูดถึงกูเลย
ขอพี่โอโต้ด้วย เออพี่พีเอ็ม
บ้าเหรอกูเล่นตอนไหน กูเล่นตอนไหน
เมื่อคืนก็เล่น เมื่อคืนพี่ก็มา
ฮะ
ไอโด
เมื่อคืน
ใช่เหรอ
มึงนั่นแหละ ถ้านิสัยอย่างเงี้ยคือมึงแน่นอน
ไม่ใช่พี่เมื่อวานไม่ได้เล่นนะบ้าเหรอ
เป็นพวกที่แบบว่าเวลามึงเล่นกับคนดังเล่นกับพี่ไก่แล้วมึงก็หยิ่งอีกแล้ว ไม่เอาใคร
โอ้โหเมื่อวานกูกล่อมลูกแย่เลยเฮียกว่าจะหลับ
ไม่จริงพี่โอโด
โอ้
มาวีพี่ไก่เหรอ
น่าจะทิ้งหนู
ยเฮีย ไอเอิร์แม่งพาไดโนเสาร์ไว้แก่พี่เอาอีกแล้วพวกเราตายเพราะไดโนเสาร์อีกแล้วเฮีย
เอาแย ว เดี๋ยวถ้าใครจะเล่นนะถ้าไม่ปิดสัตว์เลี้ยงนะจะเตะออกสักสามสี่
เออพี่มัน
อะไร
สิบรอบ
เออเออพี่มัน
มันคือหมา มันคือน้องหมา
มันไม่อะไรหรอกไอโดมันชอบยิงพอไอโดยิงแล้วมันเปิดจุดทีนี้เพื่อนก็ตายหมดเข้าใจป่ะ
เฮ้ย ตึกนี้มีใครฟาร์มยังอะ
ยังนี่ผมเพิ่งผมเพิ่งมาถึงเนี่ยพี่มาถึงพี่ก็มาชุบมือเปิด
ตึกใหญ่เนี่ย
เออพี่เติมมันให้น้องชายไอ้น้องสาวพี่
โอ้ยน้องชายหนูเป็นน้องชายไปเดียว
ดีนะเองเป็นน้องชายถ้าเองเป็นน้องนอนไม่รับนี่สวยเลย
I got supplies.
อาภาพรเลยนะ
เพื่อใจกระสับกระส่ายกันจะได้ตะบ้า
ถ้า แต่ถ้าหนูเป็น ถ้าเป็นน้องในนี้
อุ้ย
ไปหาหมอ
เฮ้ย
พี่เอเลยนะ
เลยนะ
โอ้โห
พี่เอเลยนะ
สวยสวย
ปรึกษาพี่เอได้นะเขาเพิ่งคุยกันเรื่องนี้เมื่อวานนะปรึกษาพี่เอได้เลย
สวยเลย สวยเลย
เป็นบ่อยเกินพี่
พี่เอก็เป็นบ่อยเกินผมว่าพี่อย่ารักษาให้มันขาดดีกว่าไม่ใช่พี่ไปซ้ำแบบนั้นบ่อยๆมันก็ไม่หายสักทีหรอก
ใจพี่เป๋ อืม
กูเป็นไซนัส
แล้วไปฉีดยามาพอไปฉีดยามาไปกินเหล้าเงี้ยมันก็ไม่หายด้วยพี่ใช่ปะล่ะ
ไม่หายมันแสลงไง
อ้าว
มันมันเขาเรียกว่าเออมันจะกัดหนอง
หน่อมงหน่อไม้ดองห้ามกินพวกของดองเนี่ยพี่ต้องหยุดเลยเรื่องเรื่องเมียพี่อ่ะพี่ก็พักเลยอ่ะต้องหยุดเลยอ่ะต้องให้มันหายขาดเลยอ่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเมียพี่ก็ซวยไปด้วย
อุ๊ย หนูกินชีสแม่
กัน
วันนี้ก็โดนซะงั้นน่ะ หยอดตา
เฮ้ยยังไงโดเตรียมปืนให้พร้อมโดเตรียมปืน
ไม่ใช่จะบอกว่ากูเป็นไซนัส
นั่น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 อ่า
ให้พร้อม ไง
เต้โอเค
ฮ่า สวยสวย มันนู่นอยู่ข้างล่างนู่นนู่น
โน่นโน่นโน่น
เฮ
กูเป้กู
เอายัง
้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังยังไม่
เป้
อืมไกลไป
ถึงระยะระยะหวังผล
มันจะไปไหนวะ
เฮ้ยยิง
มันจอด
โด เอาดิเอาดิอังกอร์น้ำเมือนดองฟ้าวิปริตแปลงมวลนั้นได้
เพื่อนมันอยู่นู่นเพื่อนมันอยู่นู่นบักกี้
โดทำไมเอง
ตาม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 
ทำไม
ขึ้นรถไหม
ตาม
ทำไมเองไม่กาดแบบ
ผมรีบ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 แป๊บ
ทำไมเองไม่กาดแบบที่พี่คิดไว้ว่าแบบปังแล้วพี่ก็จะขับวนอ่ะ
ตาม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 
ไม่คิดมันหยุดไม่คิดมันหยุดพี่
เอาโดครับ
ไม่
เอาเฮียผมขับ เวรแล้ว
ไปทางโน้นไปทางโน้น
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเก็บ
ไหนวะไหนไหน
ไปบ้านชุบแน่เลย
ของมันก่อนเก็บของมันก่อนปล่อยมันเลย
ซ้ายไปซ้าย
ปล่อยมันเลยพี่ไม่ทันแล้ว
ไปเลย
เก็บของมันก่อน
ช้าละ
ไม่
ชิบหาย
พี่เอจะขับไง
อุ้ย
คลิปหน่อย
Two thousand years later.
โอเคเดี๋ยวเราเล่นตรงนี้เราเล่นตรงนี้ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ข้างบนมีข้างบนมีระเบิดระเบิดมีเปล่า
ไม่นะอีโนโน
เน็ตได้เน็ตได้ข้างบนข้างบน
บ้านเราเหรอ
บ้านกลางพี่
มามาเมาเลยเมาเลย
อยู่อยู่ตรงลงรถหลังคาลงรถพี่
เอ้าไอ้เหี้ยกูยิงโอ้ยิงไอ้เอิงชิบหาย
อยู่ลงรถอยู่ลงรถ
พี่มันอยู่บนนี้ตัวหนึ่ง
มาบนบ้านก่อนเคลียร์บนบ้านก่อน
พี่เหรอ
ขึ้นเลยขึ้นเลยมันบ้านอ่ะ
อยู่ในลงรถในลงรถ
ไปพี่
เอามาโดดลงไปลงรถแล้วเหรอ
อยู่ข้างในเหรอครับมันอยู่บนหลังคาพี่ หลังคาลงรถ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะใช่เมื่อกี้มันยิงหนูอยู่เลย
ใช่ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ ยาวเน็ตให้แม่งแดก
ร้อนไปหน่อยกัน
ว้ายผู้ใดเขาปาเห็นติดล่องนี้
น็อกแล้วหลังคาลงรถหลังคาลงรถลงแล้วหลังคาลง
อยู่บนหลังคา เอา
สวยน็อกสอง
เดี๋ยวพี่ดึงเดี๋ยวพี่ดึงดันเลยดันเลยเดี๋ยวพี่ดึงอ้าว
พี่เจมส์
เองเราขาดเลยนะ
น็อกน็อกน็อกตายตาย
สวยหมด
เฮ้ย
เฮ้ยรถ
เฮ้ยรอรับรอรับ
มีมีรถมา
ขึ้นรถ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 
ตามไหมตามตามตามพี่
ขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ยยางแตก
เร็ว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 
ไป
ไปได้ไม่ไกลหรอกถ้ายางแตกอ่ะ
ยางมันแตกยางมันแตก
มันลงน้ำมาเปล่าอ๋อนี่ไงอยู่มือหนูเลย
ยิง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 
เหี้ยแล้วอย่างนี้
โดนลง
เฮ้ย
อยู่ในน้ำตรงไหนวะพี่
นี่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 อยู่นี่
อยู่ไหนอะ
ตรง mark เลยตรง mark เลย
โดนอยู่โดนอยู่
นี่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 เดี๋ยว mark ให้ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปไปกูมุดตามให้
เอามันตาย
แม่ง
เออ
มันจมน้ำตาย
ยอมปล่อย มันจมน้ำตาย อุ้ย
อุ้ย
ฮะ
กูอย่างชอบเลยว่ะ
นี่
ไอเอิงไอ เหี้ยโคตรทุเรศเลยแม่งเลยถ้ากูอยากอ้วกเลยไอ้เหี้ย ทุกคน เป็นอะไรที่เลวร้ายมาก
เขาเอารถเก็บอ่ะ
โอ้โหเฮีย
เขาจะเอารถออกเขาจะออก
มันเล่นไม่ได้มันเล่นไม่ได้ ตอนแรกมันจะมาจอดเล่นแต่มันเล่นไม่ได้ โดนระเบิดไปแล้ว
พอพอเอาไว้เป็นกับระเบิดเอ้า ตกใจรถตัวเองหาย
เออมีส่วนเขียวไหมน้องจับพี่
เฮ้ย ใครหิว
โอ๊ยหลัง
เอ๊ะ
ใครหิว
หลัง
พี่
อุ้ย
มีมีพี่มีมีมีอ่ะอ่ะ หนูแทบจะเป็นคลังอาวุธอยู่ <laughs>
ตายตายตาย
สวยหมดแล้วพี่
หมดหมดหมด
ไปเก็บมันไปเก็บของมัน
ได้ไม่เอาทรัพยากร ทรัพยากรมัน
โล่มันทำโล่มันจอดรถเป็นโล่
โดนขาสามนัดพี่
โดนขาสามนัดพี่
โดนสองนัดสองนัด
ยิงกูอยู่ไหนวะ
ยิงกูอยู่ไหนวะ
อ๋อเจอแล้วนี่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 
มาเจอแล้วนี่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 วิ่งอยู่
อ้อมขวาผมอ้อมขวา
อืมกระสุนจะหมด ที่ศพมันมีกระสุนอีกไหมอะพี่
มีมี
โอ้ยออโดเอางั้นเลยเหรอ
อุ้ยออโดเอางั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมขวาให้พี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวหนูเดินตามเดี๋ยวหนูตาม
พี่ตอดมันให้อยู่มันเจ็บนะมันเจ็บ สวยเอิง
น็อก
สวย
ตรงนี้น็อก
ตรงนี้นะตรงนี้
น็อกน็อกตรงหินน็อกหินน็อก
ริมน้ำริมน้ำน้ำริมน้ำ
โอ้โห เอิงโดนปะเอิง
โดนโดนปะเอิง
ตรงไหนคะไหนคะ
เนี่ยเอออ๋อพี่เอพี่เอยิงโดนเลยดิ
เอออ๋อพี่เอพี่เอยิงโดนแล้วดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ในน้ำอ่ะน็อกน็อกเลยใช่ปะ
ในน้ำอ่ะ น็อกน็อกเลยฮะ
อืม
หน้าเราเอ็มเราเอ็มซ้ายระวังระวังระวังซ้ายระวังระวังระวัง
เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ย
เหี้ยตกใจ
เฮียตกใจ
น็อกอีก
สวยพี่ออโต้ เดี๋ยวหนูเดินให้
สม
ตรงพี่เน็ตไปนะ
ตัดนะมาดิ เอ้า
ไม่อยู่
ไหนวะ
สวยพี่
เอ้าหมด
สวย
ในน้ำยิงในน้ำตัวสุดท้ายอยู่ใน
สวย
อ๋
น้ำ
ปิ
อ
ยิงโคตรเยอะเลย
งชิบหาย
ฮ่ากินไก่อีกแล้ว
เฮ้ยว่ายน้ำกระจุกแต๊ก
ถ้าไม่บอกเอ็มตัวเนี้ยแม่งยิงเอ็มตัวยิงแน่เลย
ตื่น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 
เห็นชุดขาวไปแบบพอดีเลย
ปิงจาน
อืม
ก็เนียนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เท่
แฮกอีกแล้ว